สวัสดีครับสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แอดกฤษณะทาง Facebook และก็ เรื่องเล่าแฟนเพจ นะครับ แอดก็เอาหลักสิบล่างนะครับแบบปักหลักนะครับสมาชิกมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ที่2 4 6 8 10นะครับ11งวดติดนะครับมี1งวดนะครับ ที่ไม่ได้ไปบนนะครับไปล่างนะครับ ขึ้นบนแทนนะครับก็ เอามาให้ชมเป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับนะ ทีนี้มาดูนะครับนะหลักสิบล่างปักหลักนะครับเดินยาวๆมาดูนะครับ ข้อมูลงวดแรกกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่ดูข้อมูลเอสขอฝากคำเตือนนะครับนะสมาชิกนะว่า สูตรทุกสูตรนะครับทุกวิธีการที่เอสให้นะครับเป็นแค่เพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิติและความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับนะสมาชิก ก็อยากให้ทุกท่านนั้นนะครับพิจารณาข้อมูลก่อนนำไปใช้นะครับ ส่วนสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับเหมือนเดิมเอสแจกให้ฟรีแน่นอน อยู่ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวรอรับชมนะครับ มาดูกัน ในส่วนของ สถิติหลักสิบล่างนะครับนะ ก็สูตรแรกงวดแรกให้ที่012นะครับนะสมาชิกนะ เข้าที่เลข0นะพอน้อยออก09นะครับนะ ต่อมานะครับก็คำนวณที่123พอน้อยออก30ก็เข้าไปที่ เลข3นะครับ ต่อมาก็คำนวณได้012พอน้อยออก16นะครับเข้า ที่เลข1นะครับ ต่อมานะครับคำนวณได้456นะครับพอน้อยออก62นะครับก็เข้าไปที่เลข6ในหลัก10ล่างนะ สูตรนี้ปักหลักที่หลัก10ล่างนะครับสมาชิกนะ ปักหลักเฉพาะหลัก10ล่างนะครับนะแต่ ไม่รู้ว่า <laughs> จะออกมาตามที่เราคำนวณหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะมีคำถามเกิดขึ้นนะครับสูตรใหม่นะครับนะสมาชิกนะ ดูด้วยเด้อ ทุกท่านนะครับนะเดี๋ยวบอกว่าอะไรมาอีกแล้วสูตรอีกแล้วอีกแล้วนะ สูตรใหม่มันไม่มีจบนะครับนะเหมือนวิธีการคำนวณนั่นแหละนะครับนะ เหมือนวิธีการคำนวณนะบวกลบเลขนะครับนะ ไม่มีจบสิ้นนะครับมาเรื่อยใหม่ๆได้เสมอสูตรใหม่นะครับดูด้วยเด้อ ไปดูต่อมานะครับ งวดต่อมาคำนวณได้1 2 3นะครับพอเราออก1 1นะครับสูตรนี้มา ทั้ง10และหน่วยนะแต่เราเน้นไปที่หลัก10ล่างนะครับ ต่อมานะครับ ก็ คำนวณที่890นะครับพอเราเอา67นะครับไม่มา10ล่างนะครับไปเข้าที่บนนะเลข8นะครับสมาชิกตัวนี้เลยนี่ เข้าบนนะครับนะ ต่อมานะครับคำนวณได้ที่789นะครับพอเราออก91นะครับนะออก91นะ เข้าที่เลข9ในหลัก 10ล่างนะครับ และนะครับต่อมาคำนวณที่3 4 5นะครับผลลัพธ์ออก4 6นะครับมาเข้าไปที่เลข4ในหลัก10ล่างนะครับก็ ถือว่าเป็นสูตรที่ เดินยาวนะแต่ไอ้ที่แอดตั้งใจจะทำให้มันยาวๆนะครับนะ ก็ดูกันนะ ต่อมานะครับคำนวณที่6 7 8ผลลัพธ์ออก6 6นะครับ เข้าตามนี้อ่ะ นะครับ เข้าทั้งหลักหน่วยด้วยเลยนะครับต่อมานะครับคำนวณที่3 4 5ผลลัพธ์ออก4 4นะครับเข้าที่เลข4ใน หลัก10ล่างตัวนี้นะครับ และงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ คำนวณได้ที่5 6 7นะครับผลลัพธ์ออก6 3นะครับเข้าไปที่เลข6นะ เข้าชุดนี้นะครับสมาชิกนี่นะครับอ่ะ ก็จะตามนี้นะครับ10ล่างปักหลักสถิติ11งวดติดนะครับนะ ก็3ตัวมา1ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณหลัก10ล่างนะครับ วิธีสูตรหลัก10ล่างครับมาเดี๋ยวให้เขียนหัวข้อให้ก่อน นะครับวิธีคำนวณนะครับ10ล่างนะครับสมาชิก วิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณ10ล่างนะครับ ก็จะใช้นะครับรางวัลที่1มาตั้งนะครับก็จะเป็น7 4 3 9 5 1นะครับ ใช้แต่รางวัลที่1มาตั้งนะครับสมาชิกนะ เอาแต่รางวัลที่1มาตั้งเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่ต้องใช้นะครับก็คือหลักพันก็คือเลข3นะครับ หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ นะ หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับบวกนะครับ นี่นะ เอา3ลงมานะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2นะบวกกันนะบวก2คงที่นะครับนี่นะ2บวก2เป็น4 4บวก3นะครับ4บวก3ก็จะเป็น7นะครับมา เป็น7นะครับบวก1คงที่เข้าไป เป็น8นะครับบวก1คงที่เข้าไปเป็น9นะ ในวันนี้นะครับหลัก10ล่างต้องติดไว้ก็คือ7 8 9นะครับ10ล่างงวดนี้ต้องติดไว้ที่7 8 9นะครับสมาชิกวิธีทำแจกแล้วลองคำนวณย้อนหลังดูตรงกันไหมอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่หน้าแรกนะครับเดี๋ยวกลับหน้าแรกกันนะ มาดูในส่วนของหน้าแรกอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะ ดังนั้นงวดนี้ที่ได้นะครับสมาชิกงวดนี้ที่ได้นะ ก็คือ789นะครับ7 8 9นะครับ เราจะเริ่มใช้กันนะครับงวดแรกเลยนะก็คือของวันที่ 16/11/66 นะครับนะ ใช้งวดแรกนะครับนะเพราะว่าเป็นสูตรใหม่นะครับนะ ใช้งวดแรกนะครับ เราก็รอผลนะครับ789สมาชิกชอบตัวใดเป็นพิเศษไหม นะครับ789 3ตัวนี้นะครับจะมา1ตัวนะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันแหละจะมาไหม789นะสมาชิกนะครับอ่ะ ก็10ล่างปักหลักนะครับ งวดนี้ได้789นะครับจะมาหรือเปล่านะก็ต้องเอาไปลุ้นเป็นแนวทางกันนะครับนะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสมาชิกทุกท่าน นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ